J S V, J S V, J S V is a wonderful world. J S V, J S V, J S V on a colorful day.
สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับครูทิพย์อีกแล้วนะคะ ในคาบเรียนวิชาภาษาไทยค่ะ ส่วนจะเป็นเรื่องอะไรนั้นเราไปติดตามพร้อมๆกันค่ะ
เอาละค่ะเด็กๆก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันนั้นนะคะ ให้เด็กๆเตรียมอุปกรณ์การเรียนสมุดภาษาไทยและแบบฝึกหัดขึ้นมานะคะ วันนี้ครูทิพย์จะพาเด็กๆมาทบทวนในเรื่องอักษรควบและอักษรนำการผันคำนะคะ อยู่หน่วยการเรียนรู้ที่ สามสิบหก และ สามสิบเจ็ด นะคะ อ่าอยู่ที่หน้า หนึ่งร้อยแปดสิบหก และ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด นะคะ อันดับแรกเราไปทบทวนอักษรควบและอักษรนำกันก่อนนะคะ เด็กๆ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ อักษรควบและอักษรนำอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ สามสิบหก นะคะ เด็กๆ ให้เปิดหนังสือไปที่หน้า หนึ่งร้อยแปดสิบหก ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้กันค่ะ
เรามารู้จักอักษรควบกันก่อนนะคะ คุณครูให้นักเรียนฟังครูอ่านคำต่างๆ แล้วช่วยกันสังเกตว่าพยัญชนะต้นของคำเหล่านั้นว่าคือคำอะไรนะคะ กราบ กราน ครอบ ครัว แคล้ว คาด ขลาด เขลา เคล้าเคลีย แคล้วคล่อง กว้างขวาง ขวักไขว่ ไตร่ตรอง ครอบครอง คลี่คลาย ไขว่คว้า คำเหล่านี้นะคะ คือคำอักษรควบค่ะ อักษรควบคือคำที่มีพยัญชนะต้นสองตัว มีตัวรอเรือ ลอลิง และวอแหวน เป็นพยัญชนะต้นตัวที่สอง เมื่อประสมสระหรือตัวสะกดแล้ว จะออกเสียงควบกัน เช่น ปลออาปลา กวอางอกวาง กรออาบอกราบ ปลออูกอปลูก กวอาดอกวาด เป็นต้นนะคะ ต่อไปนะคะ คุณครูให้นักเรียนมาฝึกอ่านสะกดคำอักษรควบกันนะคะ คำที่หนึ่งนะคะเด็กๆ คำว่าปลา สะกดว่า ปลออาปลา คำที่สองนะคะ คำว่าพระ สะกดว่า พรอะพระ ข้อที่สามนะคะ กวาง สะกดว่า กวอางอกวาง คำที่สี่ คำว่ากล้องนะคะ สะกดว่า กลองอกลองไม้โทกล้องนะคะ ค่ะ นักเรียนมาฝึกอ่านคำอักษรควบกันต่อเลยนะคะ ครู ปลา ขวา กลีบ กล้วย กวาง กราบ ปลูก กวาด แปรง แปรง ขวาน กองยาว มะพร้าว แตงกวา ควันไฟ ลำคลอง ข้าวกล้อง ของขวัญ ครอบครัว ครบครัน ค่ะ ต่อไปนะคะ นักเรียนฝึกอ่านประโยคที่มีคำอักษรควบนะคะ น้องแพร ชอบชุดกระโปรงสีฟ้า น้องพลอย กวาดบ้าน แม่ไกวเป เห่กล่อมลูก กวางมีเขาสวยงาม แพรวชอบรับประทานข้าวสวย คลุกปลาเกลือหรือปลาเค็ม เพลินใช้กล้องส่องดูการแสดงกลองยาว เราเป็นพี่น้องกันต้องรู้จักรักใคร่กลมเกลียวกัน แม่ไปซื้อแตงกวา มะกรูด มะพร้าว กระท้อนที่ตลาด ต่อไปนะคะ อักษรนำ ให้นักเรียนฟังครูอ่านคำต่างๆ แล้วช่วยกันสังเกตพยัญชนะต้นของคำเหล่านั้น ว่าคือคำอะไร หญิง ย่า หมา หมี หมู หนู หรือ หรูหรา ยา ยู ยาง อยาก ขนน ขนม ฉลาก ฉลอง คำเหล่านี้นะคะคือคำอักษรนำค่ะ อักษรนำคือคำที่มีพยัญชนะต้นสองตัว เมื่อประสมกับสระและตัวสะกด แล้วจะออกเสียงเป็นสามแบบดังนี้นะคะ แบบที่หนึ่ง คำที่มีอนำยอ ไม่ออกเสียงตัวอ มีสี่คำค่ะ ได้แก่ ยา ยู ยาง อยากนะคะ แบบที่สอง คำที่มีหอนำ ไม่ออกเสียงตัวหอ เช่น ย่า หนู หมา แบบที่สามนะคะ คำที่ออกเสียงสองพยางค์ โดยพยางค์แรกออกเสียงอะกึ่งเสียง และพยางค์หลังจะออกเสียงวรรณยุกต์ตามพยางค์หน้า เหมือนมีหอนำ เช่น ขยะ สละ ฉลาด ถนน ผวา ฝรั่ง ตลาด จรวด และองุ่น เป็นต้นค่ะ ให้นักเรียนมาฝึกอ่านสะกดคำอักษรนำกันนะคะเด็กๆ คำที่หนึ่ง หมา สะกดว่า หอ มอ อา หมา คำที่สอง คำว่าอะไรคะ หนู สะกดว่า หอ นอ อู หนู คำที่สาม ตัวอะไรคะ หนอน สะกดว่า หอ นอ อ นอ หนอน คำที่สี่ ขนม สะกดว่า ขออะขะ หอนอโอมอหนม ขนม เป็นต้นค่ะ ต่อไปนะคะ ให้นักเรียนมาฝึกอ่านคำอักษรนำกันต่อค่ะ หมี หมาก หมาย หมอง ย่า หญิง ใหญ่ หยิบ หยาบ หยอก หยุด หยด หนี หนุ่ม หน้า หน่อย ขยะ ถนน ขณะ สละ สละ ฉลาก ฉลาด ฉลอง ถลา ถลอก ถลายผวา เป็นต้นค่ะ ต่อไปนะคะ นักเรียนฝึกอ่านประโยคที่มีคำอักษรนำ มาค่ะ อ่านไปพร้อมๆกันกับคุณครูนะคะ ประโยคที่หนึ่ง หมอกนอนหลับตั้งแต่หัวค่ำ ต่อมาประโยคที่สองนะคะ ฉันชอบรับประทานขนมเม็ดขนุน รถขนขยะจอดอยู่ริมถนน ลุงฉลองเป็นคนขยันหมั่นเพียรและฉลาด น้าหญิงไปซื้อขนมและข้าวเหนียวปิ้งที่ตลาด
ค่ะ เรามาทบทวนกันต่อในเรื่องการผันคำนะคะ อยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ สามสิบเจ็ด นะคะ หน้าที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด นะคะ เด็กๆเปิดมาเจอกันหรือยังคะ การผันคำ นักเรียนมาช่วยผันคำพร้อมกันนะคะ การผันคำ เสียงวรรณยุกต์และหมู่อักษรนะคะ มีอักษรกลาง อักษรสูง อักษรต่ำมีเสียงสามัญ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี และจัตวานะคะ อักษรกลาง กา กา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  กาง กางกางก้างกางกาง ส่วนอักษรสูงนะคะ ขา ข้า ขา ข่าง ข้าง ขาง อักษรต่ำนะคะ ชา ช่า ช้า ชาง ช่าง ช้างความรู้เรื่องการผันคำ หนึ่ง อักษรกลาง ผันได้ครบห้าเสียง รูปและเสียงวรรณยุกต์ตรงกัน คำที่ไม่มีรูปวรรณยุกต์ มีเสียงสามัญ สอง อักษรสูง ผันได้สามเสียง รูปและเสียงวรรณยุกต์ตรงกัน คำที่ไม่มีรูปวรรณยุกต์ มีเสียงจัตวาสาม อักษรต่ำ ผันได้สามเสียง รูปและเสียงวรรณยุกต์ไม่ตรงกัน คำที่ไม่มีรูปวรรณยุกต์มีเสียงสามัญ การผันคำเป็นการเปลี่ยนเสียงคำตามเสียงวรรณยุกต์ ซึ่งทำให้ความหมายของคำเปลี่ยนไปด้วย นักเรียนมาฝึกผันคำกันนะคะ เสือ เสื่อ เสื้อ กอง กล่อง ก้อง ปา ปา ป่า ป้า ป้า ป๋า เกา เกา เก่า เก้า เก๊า เก๋า นา หน้า น้า ยุง ยุ่ง ยุ้ง ขาว ข่าว ข้าว เอาละค่ะ นักเรียนมาฝึกอ่านคำในชีวิตประจำวันกันนะคะ จิ้งจก กิ้งก่า ต้นไม้ เก้าอี้ ข้าวต้ม ตุ่มน้ำ หน้าต่าง หิ่งห้อย เกี๊ยวกุ้ง ช้างป่า เต้าหู้ ลิ้นจี่ กิ๊บ กระเป๋า ก๋วยเตี๋ยว
เอาละค่ะ ต่อไปเราไปทำกิจกรรมกันนะคะ ให้เด็กๆทำลงในสมุดของตนเองนะคะ ก่อนทำงานทุกครั้ง เขียนวันที่ทุกครั้งนะคะเด็กๆ ให้นักเรียนขีดเส้นใต้คำที่มี อนำยอ พร้อมทั้งฝึกอ่าน ผู้ใหญ่ห้ามว่า หนูอย่าซุกซน ฉันก็อดทน เชื่อฟังอย่างดี ยามเล่นระวัง ทุกครั้งนะนี่ ลองคิดดูสิ สำคัญอย่างไร เห็นคนอดอยาก ลำบากมีภัย อยากช่วยเร็วไว อย่าได้ชักช้า อย่าอยู่อย่างอยาก ไม่ยากเลยนะ เหมือนหอนำหน้า มาใช้ให้เป็น กิจกรรมที่สองนะคะ ให้นักเรียนเติมตัวสะกดให้เกิดคำที่มีความหมายนะคะ เอาละค่ะ ครูทิพย์ให้เวลาเด็กๆลงมือทำกันได้เลยนะคะ ไปทำกันค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ ทำแบบฝึกหัดกันได้ไหมคะ เด็กๆ ทบทวนความรู้ ทำแบบฝึกหัดมาส่งคุณครูด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมดูแลสุขภาพตนเองกันด้วยนะคะ ออกจากบ้านสวมแมสล้างมือบ่อยๆนะคะ ด้วยรักและห่วงใย แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย